จอดก่อน
เบาเบาเบา
จอดก่อน
นี่นั่นพวกหวังดิ
กูหลวงว่าวันนั้นแล้วว่าเจอกอสูกับใจคน
เสือเขาเข้าไปได้ก่อนนี่
อยู่มานี้ชักแต่ตายได้ดิล่ะ
ลุงแตงเดินวันลุงแตงเอาสตังค์
ถุงถุงอันนั้นถุงอะไรยังถุงขาว
ไอ้กันได้ไปเดิน
ว่าว่าเดี๋ยวน้องจะขี่รถออกไปที่คน
เมาเอาไว้ไหมอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวน้องจูนมาได้ไปโรงเรียน
เก๊กะ เออนั่น
โอ้เจ้าเจ้าบอกโทรบอกคุณลุงแก้วกันนี่นะ
มานี่
แต่แต่ปุ่นปุ่นแต่เดี๋ยวนี้น้องตัวเลย
น้ำแพ็คเขาไป
เจ้าน้องจูนไปนอนเตียงเพื่อนนี่ไผ่ลี่ไผ่อย่าง
เอาปลามาให้อัน
น้ำแพ็คอยู่รุมน่ะ เอาคนครอบครัวละแพ็ค
บอลไปเพ่ไปตั้งบ้านพัก
ครอบครัวละแพ็คไป ช่วยกันไป
เจ้าเจ้าลืมเด้อลุงแตงเด้อ เจ้าเจ้าขอบคุณหลายๆ
ครับ
น้าเป็นคนแพ็ค
ครับผม
โอนไปกับโอน
จอด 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 เอ้ย
วิ่งเส้นเหลือง
เส้นกลางเส้นกลาง
วิ่งเส้นเหลืองกลางเลย ขึ้นมาบนขึ้นมาบน เข้ากลางเข้ากลาง เข้ากลางเข้าความกลางเลย
แต่น้องบอกแต่น้องบอกโควิดกับประเดลัดเอางั้นแล้ว
น้องไปนะ
แรงหน่อยลูก สู้สู้